แม่เชียร์ฉันหน้าดูเลย
นางเอกเอส
ใครจะเป็นไม้แล้วด้วยฉันน่ะ
พวกวันดูคอใช่ไหม
เดี๋ยวเจอ เลยเซ่เซ่แกล้งเป็นลม
สวย
แกล้งเป็นลม
สวย
ลมแรงไป อยากรู้นัก ใจ ชาย
โอ้โห ไม่อยากลุกเลยฉากนี้กู
ฉากนี้ได้เปลี่ยนนามสกุลเป็นหอมหวนแน่แม่
เฮ้ย ดูดีๆก็เป็นลม หรือว่า นางจะเจ็บปวดที่ไหนมา เป็นอะไรไปแล้วเนี่ยแล้วฉันจะทำยังไงล่ะจะช่วยหรือยังไงอะ บอกฉันหน่อยสิ เธอ เป็นอะไรก่อนตื่นก่อนตื่นก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรครับ
นี่ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย
อ๋อ เผอิญฉันเดินมาเห็นเธอเป็นลม
ฉันเป็นลมเหรอ
ฉันช่วยรับเมื่อกี้
เหรอ ฉันขอโทษนะฉันไม่เคยถูกผู้ชายแตะเนื้อต้องตัวเลยอ่ะ
อ๋อ
ฉัน
ฉันเป็นคนแรกเหรอเนี่ย
ใช่
คนแรกฉันไม่เคยถูกเนื้อต้องตัวผู้หญิงนี่ผู้หญิงคนแรกแล้วบอกว่าเราอะเป็นคนถูกเนื้อต้องตัวแปลว่าเธอยังบริสุทธิ์อยู่และเราก็บริสุทธิ์อยู่เพราะฉะนั้นเนื้อคู่ พ่อต้องไปหาพ่อ
เด็กก็เด็กไม่น่าจะโง่เลย
ขอโทษ
เธอ
มี
เอ้ยทานแล้วตาลาถูกเนื้อถูกเนื้อ
ผมเป็นคนแรกใช่ไหมครับผมเป็นคนแรกที่ถูกเนื้อต้องตัวใช่ไหมครับ
ถูกเนื้อต้องตัว ใช่
เห็นไหม
คุณเป็นคนแรกเลยแล้ว
มีแฟนหรือยังครับ
ไม่มี
ไม่มีแฟน
อย่างนี้จะมีได้ยังไงฉันไม่เคยมี
เอาอย่างนี้ไหมครับ
ฮะ
ไปกับผมผมนี่ไม่ใช่คนธรรมดานะ
เป็นใครคุณเป็นใครเหรอ
ผมเป็นราชโอรสอยู่ในเมือง
ราชโอรสอยู่ในเมือง
ใช่
อะไรฉันขอยืนบนนี้มันถนัด
ทำไมขึ้นยืนสูง
มันดูเท่าเทียมกันยังไงก็ไม่รู้
ลงข้างล่างเดี๋ยวผมย่อไปอย่างนี้ก็ได้
เป็นราชโอรส ถวายบังคมเพคะราชโอรส
ไม่เป็นไรไม่ต้องถือตัว
หม่อมฉันไร้ที่พึ่งพาไม่มีญาติพี่น้องไม่มีที่ไป ของหม่อมฉันเนี่ยได้อยู่รับใช้ใต้เบื้องยุคลบาทพระองค์ได้ไหมเพคะ
ได้เลยรับรองว่าถ้าอยู่กับฉัน จะมีความสุข เนื้อคู่เราอยู่นี่นี่เอง
ฉันไป
พี่คนดี สีอุดม ต้องยืนคม ไทย สวยอย่างนี้เป็นเนื้อคู่เราแน่นอน ดูแม่ช่างสวย ใช่ไหล พี่จึงมีใจแน่แน่ว ถ้าหากน้องยัง ไร้คู่ จะพาไปอยู่กับฉัน เพราะอายุ ไม่ต่างกัน รองว่าฉัน ยังแจ๋วจะพาแม่พลอยน้อยเม็ด ให้กลาย เป็นเพชรน้ำแพรว ไปกับพี่แล้วไม่ผิดหวังนะ
วันนี้
ฉันมีคู่แล้ว
ดาวร้ายซุปเปอร์สตาร์รับบทเป็นพระเอกนะครับวันนี้